รีวิวดิเอโก มาราโดน่าเสือเตี้ยสายเทพเจ้าตำนานทีมชาติอาร์เจนตินาสำหรับผู้เล่น FC Mobile ที่ดูในในคลิปนี้อยู่พี่ขอให้คนที่กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เปิดแพ็คฟรีได้ตัว ร้อยหก ร้อยเจ็ด กันทุกคน และนี่คือมาราโดน่าเสือเตี้ยซ้ายสั่งลุยกองกลางตัวรุกสุดตึงที่ทวีคูณความโหดด้วยสกิลพลังแฝงแบบใหม่ที่มาให้อย่างโกง ซึ่งปกติแล้ว ซี เอ เอ็ม เรามักจะอัพยิงไม่ก็การเลี้ยงบอลแต่กิจกรรมโค้ชนีออนในรอบนี้มีสกิลสายฟ้ามาให้ด้วย งานนี้เลี้ยงบอลผิวติดเท้าดีอย่างเดียวคงไม่พอ เสือเตี้ยบอกขอวิ่งเร็วพุ่งจี๊ดพุ่งจี๊ดด้วยละกัน ส่วนในเรื่องการทำประตูก็ดีเลยสำหรับในร่างนี้ ถึงแม้เท้าจะมาให้ไม่ครบ แต่ขึ้นชื่อว่าตำแหน่ง ซี เอ็ม หรือกองกลางตัวรุกแล้ว ยังไงก็คมทั้งสองข้างอยู่ดี และแค่นั้นยังไม่พอถ้าสกิลก็มาให้ครบ ค่าพลังงานก็มาให้เกือบเต็ม ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆเลยครับสำหรับมาราโดน่าในร่างนี้ และสำหรับใครที่คิดจะแลกหรือถ้าคิดจะซื้อพี่บอกเลยครับผมว่าโหดมากจัดเลยครับอย่าลังเล โดยรวมแล้วดิเอโกมาราโดน่าร่างกิจกรรมโค้ดนีออนตัวนี้ พี่มองว่าโหดและจัดอยู่ในโหมดโคตรผิวโคตรเร็ว ส่วนตัวแล้วพี่ให้สิบเต็มสิบสับพุ่งตอกหายยิงคมท่าสกิลครบจบรีวิว